ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ลัคนาราศีพิจิกค่ะ ไป โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ วันนี้กวางจะมาอัปเดตพลังงานความรักความสัมพันธ์ ให้กับเพื่อนๆประจำวันที่ <laughs> สิบสาม ถึง สิบเก้า กันยายนนะคะ กวางจะอ่านแบบพลังงานโดยรวมเนาะ ไม่ได้แยกเป็นคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนมีคู่นะคะ กวางจะดูว่าภาพรวมของเพื่อนๆในช่วงสัปดาห์หน้านี้มันจะมีอารมณ์ความรู้สึกประมาณไหน ส่วนเขาก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกประมาณไหน แล้วก็ภาพรวมความรักความสัมพันธ์จะ เป็นไปในทิศทางประมาณไหนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆนึกคำถามไว้ในใจนะคะ หนึ่งคำถาม แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ย กวางจะ ให้นางฟ้านะคะ ช่วยหาคำตอบให้เนาะ แต่ทีเนี้ยไอ้คำถามเนี่ยนะคะ หรือว่าคำตอบที่ได้เนี่ย ก็อย่าเก็บไปคิดเป็นจริงเป็นจังมากเนาะ เพราะว่า มันอาจจะไม่ได้ตรงกับเพื่อนๆทุกคน เพราะฉะนั้นก็ เก็บไปเฉพาะพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ อะไรก็ตามเนี่ย เราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเนาะ ไม่ใช่แบบว่าถามว่าเลิกดีไหม คบต่อไหม แล้วไพ่บอก yes หรือ no อะไรเงี้ย แล้วก็ เอาไปตัดสินใจแบบนั้นก็ ก็จะ ไม่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวตนของเพื่อนๆและตัวตนของเขาจะ เป็นอย่างไรบ้าง หืม อันนี้เป็นราศีแรกเลยนะที่มีความหนักหน่วงเกิดขึ้น เฮ้ย แต่ทำไมของเขาเป็นแบบนี้อะ มันเป็นพลังงานที่โคตรตรงข้ามกันเลย มา แต่เนื่องจากว่า อ๋อ แต่กวางจำได้แหละ เพราะว่าตอนที่กวางอ่านลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนอะ ตัวเพื่อนๆอะก็เพิ่งผ่านเรื่องอะไรที่มันแย่ๆมา แล้วกวางก็จำ จำคลับคล้ายคลับคาว่า ฝั่งตรงข้ามอะเขาอยากที่จะแบบกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันดีเหมือนเดิมอะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง ตัวเพื่อนๆได้สองดาบ The Chariot และสิบดาบ ส่วนเขาได้สองถ้วย สองไม้เท้า แล้วก็ได้ สามอะไรวะเนี่ย สามเหรียญ <laughs> ขออภัยค่ะ กวางเพิ่งได้เด็กนี้มาใหม่ พลังงานภาพรวมความรักความสัมพันธ์ได้ ควีนถือเหรียญ แปดดาบและ The Devil ว้าว ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นความ มันเป็นพลังงานความสัมพันธ์ที่โคตรแบบ ดีฟอะ มันลึกอะ แต่อะ ส่วนของฝั่งเพื่อนๆเนี่ย กวางมีความรู้สึกนะว่า เพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว เพื่อนๆได้สิบดาบ สิบดาบเนี่ยมันคือ อารมณ์ของคนที่เจ็บปวดแบบขั้นสุดอะ แล้วก็ เราไม่พร้อมที่จะไปต่อแล้วในความสัมพันธ์นี้ พอเพื่อนๆได้สองดาบแหละ เออ คือ คือกวางจะไม่ได้อ่านแบบละเอียดเนาะ ก็คือ คือตอนนี้เพื่อนๆเจ็บมาก เจ็บจนแบบมันสุด ทีเนี้ยว่าคนที่ลงไปถึงสิบดาบเนี่ย มันจะไม่มีทางลงไปแบบ อู้ ถึงติดลบเนี่ย คือมันสิบปุ๊บเนี่ย มันจะค่อยๆเป็นพลังงานด้านขาขึ้นแล้ว ทีนี้ก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่า ฉันจะไม่จมอยู่กับสิบดาบแล้ว อืม ฉันจะ ฉันจะปิดตาให้กับความสัมพันธ์นี้แล้ว ฉันจะแบบ ฉันจะเอามือมากั้นอย่างเงี้ย เออ ไม่ ไม่ให้ความสัมพันธ์เนี้ย มาทำอะไรฉันได้อีกแล้ว เพราะเพื่อนๆน่ะจะเดินหน้าแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเดินหน้าเนี่ยจะเป็นเดินหน้าไปทางอื่น ทางไหนก็ได้ที่ที่เป็นทางของตัวเองที่ไม่ใช่ทางของความสัมพันธ์นี้ เพราะความมีความรู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ยอาจจะเป็นเพื่อนๆหรือเขาก็ได้นะ รู้สึกว่ามันแบบโอเคมันมันจบแล้วล่ะความสัมพันธ์เนี้ยมันมันสุดทางแล้ว อืม แต่ทีนี้คนฝั่งนี้ได้อะไร คนฝั่งนี้ได้สองถ้วย สองไม้เท้าแล้วก็สามเหรียญ มันเป็นพลังงานที่แบบว่า เฮ้ย แต่คนฝั่งนี้มีความรู้สึกที่โคตรลึกซึ้งให้คนฝั่งเนี้ย คือไพ่สองถ้วยมันเป็นแบบ unconditional love อะมันเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขอะเออก็มีความรู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ย รู้สึกว่าได้รับความรู้สึกดีๆจากคนฝั่งเนี้ยอย่างแบบอย่างไร้เงื่อนไขแล้ววันเนี้ยก็รู้สึกอย่างเต็มเปี่ยมในหัวใจแล้วทีเนี้ยรู้สึกแบบ อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้แล้ว ซึ่งถ้าเท่าที่กวางมองนะมันกวางว่ามันน่าจะเป็นคนสองคนอะที่รู้สึกดีต่อกันแหละ แต่ช่วงเวลา มันไม่เท่าเทียมกัน คนฝั่งเนี้ยน่าจะเคยให้ไปเต็มที่แล้ว เพราะว่าถ้าคนที่ได้สิบดาบอะส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ คือเคยให้มาก่อน เคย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 ทำให้ความสัมพันธ์นี้มาก่อน แล้วถึงตอนเนี้ยก็มาเป็นสิบดาบ เพราะว่าถ้าคนที่ไม่เคยไม่เคยลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์น่ะ มันจะไม่เจ็บขนาดนี้ไง แต่คนฝั่งเนี้ยมันกลับมาได้แบบสองถ้วยสองไม้ แล้วก็สามเหรียญ คือแบบเฮ้ยอยากที่จะแบบมาสานสัมพันธ์ อยากที่จะแบบ คือเขาอยากให้ หันหน้ามาคุยกัน ซึ่งกวางมีเท่าที่กวางมองนะกวางรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยตอนเนี้ยมันหยุดนิ่งกันไปแล้ว ไม่รู้ว่าหยุดนิ่งกันไปนานแค่ไหน แต่มันหยุดนิ่งไปแล้วแน่ๆ เพราะว่าคนฝั่งเนี้ยได้ไพ่ของการรอคอยอยากเริ่มต้นแล้วแต่ยังไม่เริ่ม คือรออ่ะ คือแบบคนฝั่งเห็นไหมว่าหยิบเลือกไม้เท้าไม้นี้แล้วนะ แล้วก็มองไปข้างหน้าแต่ขายังไม่เดิน แต่ความรู้สึกในใจอ่ะสองถ้วยเต็มล้นเลย คือรู้สึกแบบ รู้สึกดีมากๆ ชอบมากๆ รักมากๆ เต็มที่มากๆ แล้วก็แบบ เอ้ย อยากให้แบบหันหน้ามาร่วมแรงร่วมใจ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในวงวงสังคมเดียวกัน ทำงานด้วยกัน แล้วก็แบบอาจจะยังมีเรื่องงานหรือเรื่องอะไรที่มันแบบว่ายังเห็นวนๆเวียนๆกันอยู่รอบๆตัวที่เนี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นแล้ว เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ มัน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 กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเคยรู้สึกดีมากๆ แต่เขาไม่มีไพ่ action เลยนะ เออ คือมันเป็นเฉพาะความรู้สึก ซึ่งความรู้สึกว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย มันก็จะยังเงียบๆกันอยู่ แต่มันจะเป็นความคุกรุ่นในคนฝั่งนี้ ซึ่งแต่คนฝั่งเนี้ยพอแบบอยากที่จะจบ อยากที่จะแบบเดินถอยออกไปมีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว ทีนี้ภาพรวมความรักความสัมพันธ์เนี่ยกวางรู้สึกว่า เออ มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยแปดดาบก็คือไม่ได้เดินต่อไปข้างหน้า แต่ว่าก็ถอยไม่ได้ ซึ่งกวางมองว่าน่าจะไม่ใช่คนฝั่งนี้อะ เพราะว่าคนฝั่งนี้ได้สิบดาบไปแล้ว คือคนได้สิบดาบไปแล้ว มันมักจะไม่ มันไม่ มันจะไม่กลับมาเป็นแปดดาบละ แต่กวางว่าคนฝั่งนี้จะรู้สึกว่ามันไม่รู้จะทำยังไงดี ก็คือ เพราะว่าคนฝั่งนี้เขา เขา เขา เขาไม่พร้อมที่จะเดินหน้าไปแล้ว อีกแล้ว อีกต่อไปแล้ว แต่ถามว่าคนคนนี้ก็ยังนั่งเป็นควีนถือเหรียญน่ะ กอดเก็บความรู้สึกดีๆที่แบบ เต็มหัวใจแล้วก็มั่นคงด้วยอะ พร้อมที่จะมอบให้อะ แล้วมันก็เป็น มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ สองถ้วยแล้วก็ได้ The Devil คือมันมันรู้สึกว่ามันตัดยาก มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ก่อนถึงได้บอกว่ามัน deep อะคือมันแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าทำยังไงก็เอาออกไปจากความรู้สึกไม่ได้ มันแบบมันเหมือนเป็นพันธนาการที่ก็รู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ยก็รู้สึกเหมือนกันแหละว่ามันเป็นพันธนาการที่แบบ มันหนักหน่วงเหลือเกินอะทำไมมันรู้สึกว่ามันก็คอยจะดึงจะดึงกลับเข้ามาหาความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคือเพราะไพ่ The Devil มันเป็นคนสองคนที่แบบว่ามันมีไอ้โซ่เขาเรียกนะ โซ่ตรวนที่คล้องคอเออ ไม่ให้แยกออกจากกันอะมันจะเป็นความรู้สึกประมาณนี้คือแบบว่า คือถามว่าใจอยากจะจบไหมใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้จบง่ายๆหรอกส่วนคนฝั่งเนี้ยโหก็แบบรู้สึกสองถ้วยแล้วอะมันจะจะเดินไปไหนได้อะมันเลยมันเลยกลายเป็น The Devil มันแบบ มันเป็นพลังงานที่ อยู่ลึกๆที่คอยที่จะมาฉุดให้เราหันกลับมาหันกลับมาอยู่นั่นแหละ อืม โอเค ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Love Oracle ดูซิว่า เอ๊ในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย Mood and Tone ของเพื่อนๆจะเป็นประมาณไหนนะหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกแบบภาพรวมๆของในสัปดาห์หน้าจะเป็นประมาณไหน Seduction อืม อ่ะ ดูของเขาสิ เขาได้ The Butterfly ทำไมมันเหมือนกับลัคนาราศีเมื่อกี้หรือเมื่อไหนสักอย่าง อ่ะความความรู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ย รู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ย มันมีคนสองสามคนเข้ามาแบบ มีผลกับความสัมพันธ์มันเลยทำให้คนฝั่งนี้รู้สึกเจ็บปวด ซึ่งจริงหรือไม่จริงอันเนี้ยไม่รู้เพราะว่านี่มันเป็นแบบ mood and tone หรือว่าความรู้สึก คืออารมณ์ที่มันแบบคุกรุ่นอยู่ในในใจเราอะเราจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันแบบ มันมันมันเต็มไปด้วยแรงดึงดูดนะ มันเต็มไปด้วยแบบ สิ่งที่มันแบบมันดึงดูดเข้าหากันมันแต่ว่ามัน มันจะแบบ แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่คนสองคนอะเออ มันจะมีความรู้สึกว่า มันจะมีคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้แน่ๆ มันจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกประมาณนั้นที่คุกรุ่นอยู่ในความรู้สึกเพื่อนๆคนฝั่งนี้เนาะ ส่วนคนฝั่งเนี้ยก็พร้อมที่จะแบบ เฮ้ย อยากที่จะแบบ relationship evolving to the next phase healing the inner child growth คือคนฝั่งนี้ได้ butterfly คือหมายถึงว่า คือกวางมีความรู้สึกนะ อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะกวางมีความรู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ยก่อนหน้าเนี้ย เคยปิดใจมาก่อน เพราะว่าได้พลังงานที่แบบว่าเป็น healing the inner child ก็คือเขาน่าจะเคยมีปมปมปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่เก่าๆ หรือก็ตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะเติบโตอะคือตอนนี้เขา เอ่อเขามีความรู้สึกแบบเนี้ยในขณะที่คนฝั่งเนี้ยเจ็บไปแล้วอะคือกวางรู้สึกว่าเขากำคนฝั่งเนี้ยนะเขาจะต้องกลับไปเยียวยาสิ่งต่างๆที่มันยังค้างค้างอยู่ในใจอะเพราะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆอ่ะมันควรจะ step up ไปเป็นอีกขั้นหนึ่งได้แล้วเนี่ยปะ relationship evolving to the next phase คือคนฝั่งเนี้ยอยากที่จะ up level ของความสัมพันธ์เนี้ยอยากที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะแต่มันติดตรงที่ว่าแบบตัวเขามันยังมีปมปัญหาบางอย่างที่เขายังต้องแบบเยียวยา ให้มันหายออกไปจากใจหรือเป็นพฤติกรรมบางอย่างที่มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้ คือคนฝั่งเนี้ยจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเราต้องเยียวยาสิ่งเหล่านี้เราเราต้องเติบโตแล้วเขาก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแบบมันได้ข้าม step ไปซึ่งกวางไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆจะยังอยากไหมเพราะว่าดูมันเป็นสิบดาบแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ Moonology ให้คำแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ เฮ้ย take time to breathe out อืม ก็คือ เนี่ยก็รู้สึกว่าไพ่ก็บอกว่าให้เราให้เวลากับตัวเองอะให้ได้พักผ่อน สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็สูดหายใจออกเพื่อแบบ take time อะคือใช้เวลาที่จะแบบอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาที่จะแบบว่าได้ได้ผ่อนคลายลมหายใจ ได้สงบนิ่ง ได้ได้หยุดพัก หยุดพัก <laughs> หยุดพักเพราะว่าเพื่อนๆน่ะเหมือนหนักหน่วงมานานแล้วทีเนี้ยก็ก็โอเคก็ให้เวลากับตัวเองได้ได้เยียวยากับสิ่งที่มันแบบมันย่ำแย่มากๆ หรือว่ามันเลวร้ายเนาะเพราะว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาดีได้อะเออคนฝั่งเนี้ยก็เขาก็คงอยากที่จะกลับมาทำให้มันดีแหละ แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่ได้จริง ๆ ก็แบบ อืม ก็ก็ปลดปล่อยไป แล้วก็แบบให้เวลาตัวเองที่จะได้เยียวยา แล้วก็แบบได้สูดลมหายใจลึกๆเข้าไปนะคะ แล้วก็สูดลมหายใจยาวๆออกมา โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆนึกคำถาม หรือประเด็นที่เราอยากรู้สงสัย หรือว่าสิ่งที่เราอยากได้คำตอบนะคะ ไว้ในใจหนึ่งคำถามหนึ่งประเด็น เดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่นางฟ้านะคะ ช่วยหาคำตอบให้ แล้วก็เหมือนที่กวางบอกนะว่าอย่าไปคิดจริงจังมากนะคะ เอาไว้เป็นขำๆกรุบกริบเนาะโอเค นับหนึ่ง นับสอง แล้วก็นับสามไปค่ะ Choose a new direction ไพ่แนะนำว่าให้เราลองเลือกเส้นทางใหม่ๆ อืม ไอ้คำว่าเลือกเส้นทางใหม่ๆในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ใช่แค่แบบว่าเลือกคนใหม่นะ แต่หมายถึงว่าถ้าเราเคยมีพฤติกรรมบางอย่าง หรือเราเคยให้ความสัมพันธ์เนี้ยในรูปแบบไหนรูปแบบหนึ่ง ให้เราเปลี่ยนรูปแบบนั้นซะ อย่างเช่น ถ้าเราให้ถ้าเราเคยเป็นคนที่แบบทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้แบบสุดตัวสุดโต่ง เราลองเปลี่ยนวิธีการดูสิ หรือถ้าเกิดว่าเราเคยรักเขามากๆจนไม่รักตัวเอง เราต้องเปลี่ยนใหม่เป็นรักตัวเอง หรือว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันแย่เหลือเกิน เราก็ไปลองหาความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อก็คือ ให้เราลองกลับมาคิดทบทวนอะแล้วก็ว่าอะไรก็ตามอะที่มันทำให้ มันเป็นประเด็นปัญหาหรือมันทำให้ความสัมพันธ์มันแบบมันไม่ดีหรือมันเดินหน้าต่อไปได้อะก็ให้เราลองปรับเปลี่ยนวิธีทั้งตัวเราเอง ทั้งทั้งกับตัวเองกับคนอื่นแล้วก็กับสิ่งรอบข้างเนาะลองเลือกเส้นทางใหม่ๆลองเลือกวิธีใหม่ๆลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ๆเผื่อว่ามันจะแบบเออทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นหรือเราอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นก็ได้มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่า จิตใต้สำนึกส่วนลึกในใจของเรานะคะจิตวิญญาณของเรามีอะไรอยากจะสื่อสารกับเราบ้าง ส่งไปเลยเหรอโอเคมา Unleash your inner wild child get up and dance อืมคือ ปลุกความเป็นเด็กในตัวเองได้แล้วเลิกจมอยู่กับกองทุกข์แล้วก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแบบเต้นลุกขึ้นมาผ่อนคลายลุกขึ้นมามีสีสันมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆที่สิบดาบอะคือ ตัวตนของเพื่อนๆเองจะบอกว่าเฮ้ยคุณคุณต้องเลิกจมได้แล้วคุณต้องลุกขึ้นมา กลับมาเป็นคนที่สดใสร่าเริงเหมือนเดิมได้แล้วอีกใบนึงนะคะ get creative and excite your imagination with wonder อืมก็คือ ให้แบบ อะไรก็ตามที่เราแบบเฮ้ยเคยอยากทำมาก่อนหรือว่าอะไรที่ก็ตามที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็น passion ที่เราอยากทำอะลองหันโฟกัสไปทำสิ่งนั้นไปลงมือลองทำสิ่งนั้นคืออย่างสมมติว่าเราเคยมีบางอย่างที่เราอยากทำแต่เราไม่ได้เริ่มทำสักทีใช้เวลาโอกาสตรงเนี้ยที่เราปลีกตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นะคะเราก็มีเวลามากขึ้นใช่ไหมก็ลองไปทำสิ่งใหม่ๆสิ่งที่มันทำให้เราแบบมี passion สิ่งที่เราแบบ เออจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับกองทุกข์อะมันอาจจะเป็น แนวทางที่ดีที่ทำให้เราอะเออได้ได้ได้เจอทางสว่างหรือว่ามันอาจจะทำให้เราแบบเอ้ยมีไอเดียใหม่ๆกับความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะพอเรามีสมาธิพอเรามี มีใจที่ผ่อนคลายอะมันก็อาจจะทำให้อะไรหลายๆอย่างอะมันดีขึ้นโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะโอเค เดี๋ยวเรามา ต่อกันที่